ค่ะพร้อมนะคะ ค่ะก็สวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนนะคะ วันนี้วันศุกร์ที่ 20 แล้วนะคะ เมื่อวานเรา พูดคุยกัน ในเบื้องต้นว่าขณะนี้มี พรรคการเมืองที่มีว่าที่สส พร้อมที่จะสนับสนุนท่านอนุทินเนี่ยเมื่อวานเราสรุปกันว่าทั้งหมด 14 เสียงนะคะ วันนี้ก็ขออนุญาต ให้ทาง ท่านเลขาแล้วก็พร้อมด้วยท่านเลขาธิการพรรคประชาชาตินะคะ วันนี้ ได้มาแสดงเจตจำนงที่พรรคภูมิใจไทย ในการที่จะสนับสนุนท่านอนุทินชาญวีรกูล เป็นนายกรัฐมนตรีค่ะ ซึ่งขั้นตอนอย่างที่เราได้เคยพูดคุยกันในหลายๆครั้งนะคะว่า ในขณะนี้เป็นการแสดงเจตจำนงในการสนับสนุนท่านอนุทิน ส่วนในเรื่องของขั้นตอนต่างๆนั้นเนี่ยแน่นอนล่ะค่ะทุกพรรคการเมืองเรารอให้มีการรับรองอย่างเป็นทางการจากทางกกต.แล้วก็ต้องให้ท่านว่าที่สสทุกท่านเนี่ยได้รายงานตัวที่รัฐสภาอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นถึงจะมีความแน่ชัดในเรื่องของประเด็นต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นทุกครั้งในการแถลงเนี่ยพี่ๆก็จะถามในประเด็นของเรื่องไม่ว่าจะตำแหน่งหรือไม่ว่าจะอะไรก็ตามแต่นะคะ อันนี้พวกเรายืนยันกันได้นะตรงนี้นะคะว่าขอให้เป็นไปตามขั้นตอนตามกฎหมายที่เห็นได้ชัดในแต่ละช่วงก่อน ตอนนี้ทุกคนยังเป็นว่าที่สสแต่เราก็พร้อมในขั้นตอนแรกที่จะพร้อมในการ รวบรวมเสียงหรือว่าฟอร์มทีมในการสนับสนุนท่านอนุทินเป็นนายกต่อไปนะคะ ก็วันนี้เป็นการเปิดตัวทางพรรคประชาชาติที่สนับสนุนท่านอนุทินเป็นนายกนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาต ให้ทางท่านเลขาธิการพรรคประชาชาตินะคะ ได้ พบปะกับพี่ๆสื่อมวลชนนะคะ
ครับสวัสดีสื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ผมสุกันโนมัทานะครับเลขาธิการพรรคประชาชาติ ซึ่งวันนี้ก็ได้นำ มติของพรรคประชาชาติ เพื่อมาแจ้งต่อเลขาธิการของพรรคภูมิใจไทยได้ทราบและก็ให้กรรมการผู้บริหาร พรรคภูมิใจไทยได้ทราบเนื่องจากว่าเรา ได้มีการพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ ของพรรคภูมิใจไทยและก็เราก็ มีมติเอาสิ่งที่เราหารือไปพูดกันในที่ประชุมพรรคนะครับเมื่อวาน ทางพรรคประชาชาติได้มีการประชุม คณะกรรมการผู้บริหารพรรค ซึ่งคณะกรรมการผู้บริหารพรรคมีมติเป็นเอกฉันท์ว่าเรา ทั้ง5เสียงของพรรคประชาชาติพร้อมที่จะสนับสนุนท่านอนุทินชาญวีรกุลเป็นนายกรัฐมนตรีและก็เราพร้อมที่จะร่วมมือกันเพื่อให้พรรคภูมิใจไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลก็พร้อมที่จะทำงานกับพรรคภูมิใจไทยเพื่อแก้ปัญหาของพี่น้องประชาชนต่อไปครับผมเชื่อว่าสิ่งที่พรรคประชาชาติได้ตัดสินใจวันนี้เราตัดสินใจภายใต้มติของพรรคประชาชาตินะครับขอบคุณครับ
ห้าเสียงนี่ รวมท่านพันตำรวจเอกทวี
คือ มติของพรรคนะครับเรามี5เสียงในเมื่อมติเป็นเอกฉันท์ว่าเรา5เสียง จะสนับสนุนท่านอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีและก็จะร่วมกับพรรคภูมิใจไทยในการ ทำงานในอนาคตผมเชื่อว่าอันนี้คือเป็นมตินะครับ ดังนั้นเวลาเป็นมติของพรรคแล้วเราก็ต้องปฏิบัติตามมติพรรคครับเราเชื่อมั่น ในตัวของท่านหัวหน้าพรรคด้วยนะครับว่าเพราะท่านเป็นร่วมเป็นประธานประชุมในเองด้วยนะครับและส่วนที่ท่านไม่ได้มาวันนี้ท่านก็ติดภารกิจไปงานศพแล้วก็ท่านแจ้งมา ให้ฝากความคิดถึงมายังทางทีมงานของผู้บริหารพรรคภูมิใจไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านประธานที่ปรึกษานะครับท่านอาจารย์มูฮัมหมัดนอมทา ท่านก็ได้ฝากความคิดถึง ถึงคุณพ่อด้วยแล้วก็ท่านหัวหน้าพรรค ท่านอนุทินชาญวีรกุลในฐานะที่เคยทำงานด้วยกันในสภาผู้แทนชุดที่ 26 ครับ วันนี้พวกผมมาทั้ง4คนมาเป็นตัวแทนของพรรคแต่ไม่ใช่ว่ามาแค่4คนเรามา พร้อมกัน5คนนะครับเราพร้อมที่จะทำงานร่วมกับพรรคภูมิใจไทยครับ
ที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าพันตำรวจเอกทวีมีอาจจะมีปัญหาขัดแย้งกับทางพรรคภูมิใจไทยทั้งคดีเรื่องเขากระโดงเรื่องคดีฮั้วเรื่องสวค่ะ อันนี้จะสามารถร่วมงานกันได้ปกติใช่ไหมคะ
คือผมคิดว่า ช่วงที่ท่านทวีดำรงตำแหน่งเป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นการทำหน้าที่ในฐานะรัฐมนตรี นะครับท่านกระบวนการทั้งหมดตรงนี้มันก็อยู่ในกระบวนการการพิจารณาของศาลไปแล้วนะครับอยู่ในการพิจารณาผมว่าบทบาทหน้าที่ของท่านรัฐมนตรีทวีก็จบ ในหลังจากที่ท่านได้ออกจากการร่วมรัฐบาลนะครับผมเชื่อว่าตอนนี้มันเป็นหน้าที่ขององค์กรที่จะต้องดำเนินการต่อส่วนตัวนะครับในนามของพรรคเราก็ทำหน้าที่ในบทบาทเหมือนกับกีฬาเวลาเราเล่นกีฬา ในชั่วโมงเราแข่งกีฬาฟุตบอลแล้วก็เล่นกันไปในเกมของกีฬาเวลาเรา หมดเวลาของฟุตบอลแข่งขันจบแล้วก็มาเป็นเพื่อนกันได้ทำงานจับมือกันได้อันนี้เราสังเกตนะครับว่าการเมืองก็เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องเข้าใจว่าการเมืองคืออะไรนะครับ อันนี้ผมเชื่อมั่นว่าสิ่งที่ผมมาในฐานะตัวแทนของพรรค ประชาชาติวันนี้เราก็มาตอบ ในประเด็นที่เราบอกว่าเรา ในฐานะที่เป็นพรรคเล็กๆในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ เรารับฟังเสียงของพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ในพื้นที่ก็อยากให้พรรคประชาชาติเป็นพรรคหนึ่งในมาร่วมทำงานในพรรคร่วมรัฐบาลเพื่อสะท้อนปัญหาของพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนในพื้นที่ซึ่งเหล่านี้ผมคิดว่าผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเป็นเรื่องสำคัญที่สุดครับ
เหตุผลที่ทางกรรมการบริหารพรรคประชาชาติอะค่ะที่ตัดสินใจเข้าร่วมอะค่ะบอกได้ไหมคะ
คือวันนี้เราต้องยอมรับนะครับว่าเราในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยเราใช้เสียงส่วนใหญ่ วันนี้เราก็ทราบกันดีนะครับว่าเสียงส่วนใหญ่ของพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับก็เลือกพรรคภูมิใจไทยเป็นพรรคหลักที่เป็นแกนนำได้คะแนนเสียงได้มากที่สุดในบรรดาพรรคการเมืองทั้งหมดที่ส่ง ลงสมัครรับเลือกตั้งฉะนั้นการตามการทำงานร่วมกับเสียงส่วนใหญ่ของพรรคการเมืองที่มีคะแนนจะ รับเลือกตั้งจากพี่น้องประชาชนมากที่สุดผมว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุดในระบอบประชาธิปไตย เราเป็นเสียงส่วนน้อยในเมื่อเราได้รับมิตรไมตรีที่ดี จากผู้หลักผู้ใหญ่ของพรรคภูมิใจไทยเราก็พร้อมที่จะทำงานเพื่อคำนึงถึงประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเป็นสำคัญครับ
วันนี้มาร่วมงานกันแล้วครับ แล้วถ้าหลังจากนี้5เสียงเนี่ยจะโหวตสนับสนุนไปทาง ทีมภูมิใจไทยไหมครับ หรือว่ายังไง
ผมเชื่อมั่นในวินัยของสมาชิกพรรคประชาชาติทั้งหมดนะครับเรามี ในเมื่อมติของพรรคเป็นอย่างไรเราก็ต้องปฏิบัติตามมติซึ่งถ้าเรามาร่วมรัฐบาลถ้ามติพรรคร่วมรัฐบาลว่ายังไงก็ต้องว่ากันตามนั้นสิ่งเดียวที่เราเป็นฝากท่านเลขาก็คือซึ่งจุดยืนของเรา อะไรที่มันเป็นข้อกฎหมายที่มันขัดกับหลักการของศาสนาอันนี้เราต้องมาคุยกัน นะครับว่าเราจะโหวตอย่างไรเพราะจุดยืนของเราเราไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับหลักการของเรากฎหมายไหนที่มันมีปัญหากับ ข้อเรื่องของศาสนาเราอาจจะต้องคุยกันเพราะเราจะไม่เห็นด้วยกับกฎหมายที่ขัดแย้งกับหลักการของศาสนาอิสลามครับอันนี้จุดยืนชัดเจนของพรรคประชาชาติครับ
มีการพูดถึงการเลือกตั้งที่ส่อเป็นโมฆะแล้วก็หลายฝ่ายพยายามจะร้องไปทางศาลรัฐธรรมนูญนี้ทางพรรคประชาชาติกังวลไหมครับ
ผมว่าปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผู้ที่มีหน้าที่ในการจัดการเลือกตั้งคือกกต.และก็ผู้ที่มีในการ พิจารณาก็คือท่านทางอะไรนะคณะกรรมการการเลือกตั้งและก็องค์กรอิสระที่ดูแลการเลือกตั้งทั้งหมดนี้ว่าเขาจะดำเนินการอย่างไรส่วน จะเป็นโมฆะไม่เป็นโมฆะผมว่า หน้าที่ของเราเราทำหน้าที่จบแล้วครับหน้าที่ของเราเราสู้ในการสนามเลือกตั้ง ฉะนั้นสิ่งที่ทุกคนพยายามเรียกร้องให้เป็นโมฆะเนี่ยผมว่าก็ต้องดูที่หลักฐานเพราะว่าการยืนยันหลักฐานต่างๆเนี่ยมันเป็นข้อชี้ชัดว่าที่ศาลจะเชื่อฟังได้ว่ามันต่อให้เป็นโมฆะได้หรือไม่ได้มันอยู่ที่ศาลครับไม่ใช่อยู่ที่พวกเราครับ
เลขาครับถามหน่อยครับเอาวันนี้คือเหมือนถ้ามันยืดออกไปมันทำให้แผนงานของภูมิใจไทยถ้าแบบเรื่องการขับเคลื่อนนโยบายต่างๆมันจะเคลื่อนไปไหมครับผม
ในเชิงของการทำงาน ก่อนอื่นก็สวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนนะครับแล้วก็ผู้รับชมรับฟังทุกท่านครับในเชิงของการทำงานของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยก็ต้องเรียนว่าปัจจุบันตอนนี้เราเองก็ยังทำงานกันอยู่ท่านก็จะได้เห็นว่าไม่ว่าจะเป็นคณะรัฐมนตรีทุกท่านใน รัฐบาลรักษาการตอนนี้เนี่ยครับก็ทำงานกันทุกท่านครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเชิงของแผนงานแผนการเนี่ยถามว่ามันอาจจะส่งผลไหมก็คงมีบ้างครับในเชิงความคล่องตัวในเชิงของการเซ็นอะไรที่มีการผูกพันรัฐบาลชุดหน้าแต่ในเชิงของการทำงานการเตรียมพร้อมการหาข้อมูล พวกเราทุกคนขับเคลื่อนอย่างเต็มที่โดยตลอดอยู่แล้วครับ
ไทม์ไลน์ที่มันอาจจะยืดไปจะส่งผลต่อพวกการขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่มันจะแบบไม่ตามเป้าไหมครับ
มันก็มีความเป็นไปได้นะครับแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอย่างที่ได้เห็นในเชิงของผลของ GDP ของไตรมาสที่ 4 ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เป็นแผนระยะยาวที่ได้ implement และ เริ่มไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่ามีโอกาสส่งผลไหมมีแต่มันไม่ใช่สิ่งที่เราทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎกติกาครับ ฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันอยู่ในเรื่องของ การยืนยันผลอย่างเป็นทางการของทางกกต.จนกว่าตรงนั้นจะเกิดขึ้นเราก็ได้แค่ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่รับผิดชอบที่เรามีอย่างสุดความสามารถแค่นั้นครับ
เมื่อวานนี้ทาง พรรคกล้าธรรมได้มีการแถลงในเรื่องของท่าทีแล้วค่ะก็ยังคงตอบไม่ชัดว่าจะมีการติดต่อ หรือว่าจะร่วมรัฐบาลกับพรรคภูมิใจไทยไหมอะค่ะพรรคภูมิใจไทยเองตอนนี้มีการหารือเรื่องเกี่ยวกับพรรคกล้าธรรมบ้างหรือยังคะ
จุดยืนเราก็เหมือนเดิมครับเราก็เหมือนเดิมอันนี้ก็รอการยืนยันผลอย่างเป็นทางการของกกต.และตั้งแต่เวลานี้ไปจนถึงวันนั้น มันก็ยังเป็นการที่เราโอเพ่นกับทุกๆพรรคที่จะมาแสดงเจตจำนงเหมือนเดิมครับ
เหมือนเมื่อวานตัวของคุณไผ่ลิกเองก็มีการบอกว่ามันไม่มีที่ไหนในโลกอะครับที่ให้โหวตนายกก่อนแล้วค่อยมาแบ่งกระทรวงอะครับ
ทาง
อันนั้นมันไม่ได้เป็นสิ่งที่เราบอกนะครับว่าต้องให้มาโหวตก่อนเราเพียงบอกว่าเราเปิดรับ การแสดงเจตนาที่จะสนับสนุนท่านนายกอนุทินกับทุกพรรคนะครับแล้วก็ไม่ได้มีการยื่นข้อเสนอให้พรรคใดๆที่เข้ามาเป็นการรับฟังข้อเสนอครับ
ทางร้อยเอกธรรมนัสบอกว่ากระทรวงไม่ยึดติดกระทรวงเกษตร แต่ว่าถ้าหากใครจะมานั่งต่อเนี่ยก็ลำบาก เพราะว่าทำงานยากไม่ได้ง่าย ไม่ได้นั่งอยู่ในห้องแอร์เหมือน กระทรวงพาณิชย์ ทางพรรคว่ายังไงบ้างคะ
ผมว่าทุกๆกระทรวงมีความท้าทายนะครับ แล้วผมคิดว่าผู้บริหารทุกท่านมี ความสามารถมีบุคลิกมีวิธีการทำงานที่แตกต่างกันท้ายที่สุดมันก็ต้องมาดูที่ผลงานครับ จะมาบอกว่าวิธีการของคนนู้นถูกคนนั้นผิดผมว่ามันต้องมาวัดที่ผลงานมากกว่า แล้วส่วนผมเองก็ไม่ได้มีประสบการณ์ที่ได้ไปนั่งในกระทรวงเกษตร คงจะคอมเมนต์ไม่ได้ว่าสิ่งที่ท่านพูดนั้นเป็น ยังไงนะครับ ก็รอดูคนที่ใครก็ตามที่มานั่งแล้วก็ผลงานของเขาดีกว่าครับ
ร้อยเอกธรรมนัสบอกว่าเมื่อยามรักน้ำต้มผักก็ยังหวาน ตอนนี้พรรคภูมิใจไทยกับพรรคกล้าธรรมยังหวานอยู่ไหมคะ
บอกว่าอะไรนะฮะ
น้ำต้มผักยังหวานไม่ยามรัก
เมื่อยามรัก
เมื่อยามรักน้ำต้มผักก็ว่าหวาน ตอนนี้ยังหวานหรือว่าขมคะ
<laughs> ผมว่ากลางๆมาโดยตลอดนะครับสำหรับผมการเมืองไม่เคยหวานสำหรับผมเลยนะฮะส่วนตัวครับ
กังวลไหมครับถ้าเกิดสมมุติว่าในสมการที่ รัฐบาลไม่มีพรรคกล้าธรรมแล้วตัวของพรรคภูมิใจไทยต้องเข้าไปดูกระทรวงเกษตรเนี่ยกลัวว่าจะมีการวางงานหรือข้าราชการอาจจะไม่ให้การตอบรับสนองนโยบายของรัฐบาลไหมครับ
อันนี้ไม่กังวลครับผมรู้สึกว่าผมเองเนี่ยที่นั่งกระทรวงดีมาเนี่ยก็สัมผัสอยู่ครับว่าบางทีมันก็มีความลำบากในการเวลาปรับเปลี่ยนรัฐบาลแต่ถ้าเรามีเจตนาที่ดีมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำเพื่อประชาชนแล้วเราก็ทำงานกันอย่างสามัคคีเนี่ยสุดท้ายท้ายที่สุดมันก็จะทำได้ครับแล้วก็ เวลาก็จะเป็นบทพิสูจน์ในความตั้งใจที่ในความทุ่มเทที่ทำงานเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่ากระทรวงเกษตรก็คงไม่แตกต่าง ถามว่าการเข้าไปใหม่ยังไงมันก็ต้องมีสิ่งที่เราจะต้องไปทำความเข้าใจไปศึกษาทั้งในเรื่องปัญหาระบบข้าราชการแนวทางการทำงานโครงการต่างๆแต่ว่าใครก็ตามที่ พร้อมและมีคุณสมบัติเพียงพอที่จะเป็นรัฐมนตรีก็ควรที่จะสามารถ จัดการกับปัญหาเหล่านั้นได้ครับ ครับ
โอเคขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับ
ดีครับดีครับ มากครับดีครับ
ครับเชิญครับ
ต้องไม่มีสิ
ครับคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่เป็นการแถลงข่าวของพรรคภูมิใจไทยนะครับในการเปิดตัวพรรคประชาชาตินะครับวันนี้นำทีมมาโดยคุณสุกโนมัทานะครับเลขาธิการพรรคประชาชาตินะครับเนื่องจากว่าตัวของพันตำรวจเอกทวีสอดส่องหัวหน้าพรรคเนี่ยติดภารกิจงานศพนะครับไม่สามารถเดินทางมาได้แต่ก็มีการฝากความคิดถึงไปถึงตัวของพรรคแกนนำพรรคภูมิใจไทยและตัวของคุณพ่อของคุณชัยชนกชิดชอบนะครับ นั่นก็คือคุณเนวินชิดชอบนั่นเองนะครับโดยตัวของคุณสุกาโน่เองก็บอกว่าพรรคประชาชาติเนี่ยมีมติเป็นเอกฉันท์นะครับในการที่จะโหวตสนับสนุนให้กับตัวของคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับ ดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีและสนับสนุนในการทำงานของรัฐบาลนั่นเองนะครับ โดยตัวของ คุณสุกาโน่มัทาเองก็มีการชี้แจงนะครับว่าเราเป็นพรรคที่มีเสียง5เสียงนะครับเป็นเสียงรัฐบาลเสียงข้างน้อยนะครับเมื่อได้รับคำเชิญขออภัยครับเมื่อได้รับเกียรติให้ได้มาทำงานร่วมงานกันนะครับก็พร้อมที่จะสนับสนุนนะครับในการทำงานนะครับเพื่อสานต่อนโยบายต่างๆนะครับ โดยตัวของ คุณชัยชนกชิดชอบเองก็ยัง ไม่ได้ตอบในเรื่องของความชัดเจนนะครับว่าพรรคกล้าธรรมเนี่ยจะมาร่วมงานกับพรรคภูมิใจไทยหรือไม่หลังจากที่เมื่อวานนี้พรรคกล้าธรรมเองมีการประชุมกรรมการบริหารพรรคนะครับและก็ พิจารณาเกี่ยวกับเรื่องของ การจะร่วมงานกับพรรคภูมิใจไทยแต่ก็ไม่ได้รับความชัดเจนอะไรนะครับซึ่งก็มีการตอบในหลายประเด็นด้วยกันนะครับก็บอกว่าตอนนี้เองก็ยังคงต้องรอทางกกต.รับรองก่อนนะครับซึ่งคุณ ชัยชนกนะครับก็พูดถึงกรณีที่ตัวของคุณไผ่ลิกเลขาธิการพรรคกล้าธรรมบอกว่าไม่มี ที่ไหนในโลกนะครับที่จะต้องมาโหวตนายกก่อนแล้วค่อยมาแบ่งเรื่องของโควต้ารัฐมนตรีนะครับซึ่งตัวของคุณชัยชนกเองก็บอกว่าก็ไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องมีการมาแบ่งกระทรวงกันนะครับแต่เป็นเรื่องของการดำเนินการในส่วนของการสนับสนุนนะครับ รวมถึงเรื่องของการทำงานร่วม กับตัวของ พรรคกล้าธรรมเนี่ยตัวของร้อยเอกธรรมนัสเองก็มีการพูดในที่แถลงข่าวเมื่อวานนี้ครับบอกว่าเมื่อยามรักเนี่ยน้ำต้มผักยังหวานนะครับผู้สื่อข่าวก็เลยถามว่าตอนนี้ยังหวานอยู่หรือไม่หรือขมไปแล้วนะครับ ซึ่งคุณชัยชนกเองก็บอกนะครับว่า ตนเองเนี่ยก็กลางๆนะครับไม่ได้ชอบน้ำผักหรืออะไรตามประมาณนั้นนะครับ ส่วนหากว่าต้องกลับมาทำกระทรวงเกษตรจริงๆพรรคกล้าธรรมไม่ได้ร่วมรัฐบาลจริงๆเนี่ยจะสามารถดูแลกระทรวงเกษตรได้หรือไม่และกลัวว่าจะมีการวางงานเกิดขึ้นหรือไม่เพราะว่าตัวของร้อยเอกธรรมนัสเองก็มีการพูดเปรยๆนะครับว่ากระทรวงเกษตรเนี่ยไม่ได้ง่ายนะครับไม่ได้เป็นนักรบห้องแอร์นั่งอยู่แต่ในห้องแอร์เหมือนกระทรวงพาณิชย์นะครับต้องลงไปสัมผัสพื้นที่จริงลงไปดูเรื่องของปัญหาต้นตอจริงๆนะครับตัวของคุณชัยชนกเองก็บอกว่า ไม่อยากให้ไปเปรียบเทียบแบบนั้นนะครับเพราะว่าทุกกระทรวงเนี่ยก็ไม่มีใครที่ไม่ต้องลงไปดูในปัญหานะครับทุกอย่างก็มีรูปแบบของมันต้องลงไปตามขั้นตอนของมันนะครับส่วนจะสามารถทำงานกับข้าราชการได้หรือไม่จะกลัวโดนวางงานหรือไม่เนี่ยคุณชัยชนกเองก็ตอบนะครับว่า ก็เหมือนกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือกระทรวงดีที่ตนเองเคยกำกับดูแลนะครับอาจจะไม่ได้ง่ายแต่เชื่อว่าพอทำไปสักระยะหนึ่งข้าราชการเห็นความมุ่งมั่นเห็นความตั้งใจของเราเนี่ยก็จะสามารถ ทำงานร่วมกันได้ไม่ต่างอะไรกับกระทรวง DE หรือกระทรวงเกษตรนั่นเองนะครับ ส่วนการทำงานกับพรรคประชาชาตินะครับ พรรคประชาชาติเองก็ย้ำจุดยืนนะครับว่ากฎหมายใดเนี่ยที่มันขัดต่อหลักศาสนาอิสลามเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกฎหมายที่พรรคภูมิใจไทยเคยเสนออย่างเรื่องของกัญชามาก่อนหน้านี้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้ามันไม่เป็นไปตามในหลักการของศาสนาเนี่ย ก็ต้องมีการพูดคุยหารือกันนะครับว่าจะหาทางออกในประเด็นนี้ว่าอย่างไรนั่นเองนะครับซึ่งเราก็ต้องรอติดตามนะครับว่าการร่วมงานกันของทั้งสองพรรคและเรื่องของความชัดเจนของพรรคกล้าธรรมหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรเพราะว่าแม้จะประชุมไปแล้วแต่ก็ยังไม่ได้ความชัดเจนนะครับว่า พรรคกล้าธรรมจะอยู่ในสมการนี้ด้วยหรือไม่นะครับเพราะว่าตอนนี้ การ เทียบเชิญหรือการพูดคุยกันเนี่ยยังค้างอยู่ที่พรรคอันดับ3ตัดพรรคประชาชนออกไปนะครับว่าพรรคประชาชนประกาศเป็นฝ่ายค้านแล้วนะครับก็ต้องรอดูนะครับว่าพรรคอันดับ3อย่างพรรคกล้าธรรมเนี่ยที่มีคะแนนในฝ่ายต้องใช้คำว่าฝ่ายที่สนับสนุนพรรคภูมิใจไทยเนี่ย จะได้ข้อสรุปว่าอย่างไรผู้สื่อข่าวก็รอติดตามรับชมติดตามเกาะติดกันอยู่นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวหลังจากนี้หากว่ามีความคืบหน้าอย่างไรเราจะกลับมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมอีกครั้งครับช่วงนี้ขออนุญาตยุติสัญญาณลงเท่านี้ขอบคุณผู้ชมที่ตามรับชมครับ ผมกิตติทัศน์วิทยาเดชกจรขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ